นะรปภจนสุดท้ายชูวิทย์มาแฉเป็นการจับแพะใช่หรือไม่ นะไอคนที่เป็นเมียเป็น นอมินีตู้ห่าว มีทรัพย์สินจำนวนมาก มีบ้านมีช่องมีอะไรต่างๆนะชูวิทย์บอกดันไม่จับ นะ หมายความว่ายังไง หาข่าวมาตั้งนานในการจับไอ้ผับจินหลงจินหลิงอะไรเนี่ยนะครับท้องที่ยานนาวาทำไมท่านสายข่าวท่านรายงานว่ารปภเป็นเจ้าของผับหรือไงครับเจ้าเจ้าของสถานบริการที่มียาเสพติดเนี่ย ท่านดูหน้าดูตาเนี่ยรายงานข่าวท่านนี่อาจจะต้องมีปัญหาแล้วนะ นะบางคนอย่างที่ชูวิทย์หรือใครๆพูดเนี่ยเฮ้ยห้าร้อยเคลียร์ห้าร้อยล้านเคลียร์จบคดีนี้ เพราะทรัพย์สินที่มันยึดเนี่ย ล่าสุดเนี่ยนะผมได้รับทราบแหล่งข่าวจากระดับสูงจากกระทรวงยุติธรรมเลยผมบอกเลย ผมเพิ่งวางสายเมื่อกี้นะครับ นะการยึดทรัพย์ก็จะมีมากเรื่อยๆตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าพัน ล้านละ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยล้านชูวิทย์บอกจ่ายห้าร้อยล้านจบจริงหรือไม่มันเป็นไปได้นะ รับราชการมาตั้งนานมีคนเอาเงินมาให้ห้าร้อยล้าน นะแล้วก็โดนด่าโดนอะไรต่างๆแป๊บเดียวคนก็ลืมแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าที่ชูวิทย์ว่าที่ผมพูดเนี่ย ผมก็ไม่ได้หมายถึงใครว่าจะรับนะแต่มันทำให้เชื่อว่า ถ้าสมมุติว่ามีการนะเราจับงานใหญ่ขนาดนี้แต่ปรากฏเราแจ้งความจับรปภเนี่ยคนระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย ควรทำหรือไม่พี่น้องประชาชนเราสายข่าวเรารายงานมาแล้วเขาบอกว่าหาข่าวมานะผบตรบอกผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหาข่าวมาก่อนจะเข้าจับกุมเนี่ยรู้เลยที่เนี่ยมีแหล่งยาเสพติดจินหลงจินหลิงอะไรโอ้โหผบตรพูดเป็นฉาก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 เลยโอ้โหผมนี่อยากจะนะฟังแล้วเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนี่โคตรเก่งเลยแต่ดันไปมีการไปแจ้งความ นะรปภจนสุดท้ายชูวิทย์มาแฉเป็นการจับแพะใช่หรือไม่ นะไอคนที่เป็นเมียเป็น นอมินีตู้ห่าว มีทรัพย์สินจำนวนมาก มีบ้านมีช่องมีอะไรต่างๆนะชูวิทย์บอกดันไม่จับ นะ หมายความว่ายังไง นะไอคนที่ควรจะเป็นผู้ต้องหากับเอานอมินีของอ่าอ่าคนใกล้ตัวคุณตู้ห่าวมาเป็นพยานซะ มันเริ่มต้นมันก็เห็นออกอาการชัดเจนอยู่แล้ว นะระดับรองโจ๊กระดับผบตร นะระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคุณไม่รู้เลยว่าเฮ้ย ทุนจีนสีเทาเนี่ย นะตู้ห่าวเป็นใครนอมินีเป็นใครเอ่อคุณดูไม่ออกแล้วคนไหนเป็นเจ้าของกิจการนอมินี ผมว่าไม่ใช่หรอกชูวิทย์บอกเนี่ยสงสัยมันจะมีเงินบังตาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมว่าตอนนี้เป็นศูนย์ คนแทบจะไม่มีความน่าเชื่อถืออะไรเลยนะครับและยิ่งไปเทียบกับคดีเก่าๆห้าปีที่แล้วทัวร์ศูนย์เหรียญบิ๊กโจ๊กจับสุดท้ายศาลยกฟ้องพยานหลักฐานอ่อน นะครับ คือบอกตรงนะอย่างที่คุณชูวิทย์พูดผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับนะเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์กับเฮียชูเลยว่าเราสิ้นหวังกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วใช่ไหมว่าคดีใหญ่ๆเงินเยอะๆอย่างคดีตู้ห่าวนี้สุดท้ายมันจะเป็นแค่มวยล้มต้มคนดูใช่ไหม นะคนเริ่มนะเริ่มจะไม่มั่นใจเลยนะครับ นะครับเริ่มจะไม่มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพี่น้องว่าไงล่ะคิดว่ายังมั่นใจได้ไหม นะครับข้อหาฟอกเงินก็ยังไม่แจ้ง อ่าหลักฐานว่าเป็นอาชญากรข้ามชาติก็ไม่พบ ก็ต้องให้คุณชูวิทย์ต้องให้โซเชียลให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนเอาหลักฐานไปประเคนให้กับท่านหรือไงครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเลยเกิดคำถามว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไว้ทำไม นะคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเยอะแยะสองสามแสนนายกินเงินเดือนกินภาษี มันจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ นะถ้าชูวิทย์ไม่เอาหลักฐานให้เนี่ย นะหรือชูวิทย์ไม่เปิดประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะไม่แจ้งข้อหาอะไรเลยไหมคุณจะไม่คิดที่จะสืบสวนสอบสวนเลยหรือไม่ตอนนี้พี่น้องประชาชนตั้งคำถามครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ทนายเดชาก็สนับสนุนเฮียชูวิทย์เต็มสิบเต็มสูบ นะอ่าวันสองวันเดี๋ยวชูวิทย์จะเอาหลักฐานมานะครับว่าเขาวางแผนในการที่จะมาค้ายาเสพติดกันในประเทศไทยอย่างไร นะเขาโอนเงินยังไงเขาอะไรต่างชูวิทย์จะไปหามาให้ นะนะครับนะพี่น้องตำรวจก็คนที่รับผิดชอบทั้งหลายเนี่ยก็นั่งรอหลักฐานแล้วกัน นะถ้านะก็ไม่สามารถที่จะได้หลักถงหลักฐานอะไรที่ลึกคือกลายเป็นว่าประชาชนมีหลักฐานมากกว่าตำรวจ พี่น้องคิดว่าตำรวจจะมีไว้ทำไมนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติควรมีไว้ทำอะไรครับ นะ หรือจะเป็นแบบที่พี่น้องประชาชนบอกเฮ้ยเวลาไปแจ้งความปุ๊บอ่าตำรวจบอกอะไรอ่ามีหลักฐานอะไรก็ไปหามา วงจรปิดก็ไปหามานะมีพยานที่ไหนไปหามาสรุปแล้วเราจะมีตำรวจไว้ ทำอะไรครับ มันพึ่งได้ไหม วันก่อนผมไม่ดำเนินคดีนะครับในท้องที่สน.บางซื่อมีสารวัตรคนมาเบิกความที่ศาล ผมถามว่าทำไมพี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยที่อยู่แถวๆจตุจักรเนี่ย เขาได้รับความเดือดร้อนจากการ ก่อสร้างอาคารชุดสูงสามสิบหกชั้นเขาไม่ไป เขาถึงไม่ไปแจ้งความตำรวจ โรงพักบางซื่อ นะ เพราะประชาชนเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจตำรวจเลยเขาบอกว่าวันๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็จะไปดูแลแต่เจ้าของอาคารชุดอาคารสูงไม่เคยดูแลเห็นหัวประชาชนเลย นะครับ ไม่เคยเห็นหัวประชาชน นี่คือชาวบ้านเลยครับเนี่ยผมพร้อมเนี่ยนะผมถามเนี่ยนะ ไม่มีชาวบ้านไปร้องเรียนเพราะเราหวังพึ่งตำรวจไม่ได้แล้วใช่หรือ เนี่ยสน.บางซื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไปเบิกความที่ศาลแพ่งมีสารวัตรคนหนึ่งมานะครับ นะ คือแทนที่จะไปดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องในเขตสน.บางซื่อกลับไปดูแลนะ เจ้าของอาคารชุดที่สร้าง คอนโดสูงสามสิบหกชั้นตรงธนาคารทหารไทยแล้วชาวบ้านเนี่ยคือทุกวันนี้มันจะหวังพึ่งอะไรได้ไหมเนี่ยนะครับ นะ นะครับมันดูแล้วยิ่งไม่น่าเชื่อถือเก้เก้กังกังกลัวกลัวกล้ากล้า นะเออมันมันดูผมดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับนะไม่น่าเชื่อถือนะต้องรอให้เฮียชูวิทย์ไปหาหลักฐานมาให้ เมื่อสักครู่นี้ผมได้รับโทรศัพท์จากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรม เขาโทรมาบอกพี่เดครับ พี่เดไม่ต้องซีเรียสครับพรุ่งนี้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น สิบโมงเช้ารัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังต่อไป สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ นะ รัฐมนตรีสมศักดิ์จะแถลงข่าวที่เรือนจำบางขวางคือที่สำหรับ กักขังนักโทษประหารนักโทษอุกฉกรรจ์ครับจะไปแถลงที่เรือนจำบางขวางเลย สิบโมงเช้ารัฐมนตรีสมศักดิ์จะแถลงข่าวเลยนะครับว่า นะตำรวจ ทำอะไรก็ทำไปแต่กระทรวงยุติธรรม จะรับเป็นคดีพิเศษคดีตู้ห่าวพรุ่งนี้สิบโมงเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมครับช่วยแชร์ไปเลยครับ ของจริงครับสิ่งที่ผมพูดในของแท้ครับนะข่าวยังไม่ออกเลยผมเนี่ยออกคนแรกเลยนะสิบโมงเช้ารัฐมนตรีแถลงที่เรือนจำบางขวางเพราะที่นั่นมันเป็นสำหรับที่สำหรับติดคุกอาชญากรรมทั้งหลายระดับสูงนะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีไปแถลงที่นั่นเลยนะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็พูดง่ายกับพวกตู้หงตู้ห่าวติดคุกก็ต้องไปอยู่บางขวางกันเลย สิบโมงเช้าครับรับเป็นคดีพิเศษครับ เพราะฉะนั้นตำรวจก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วไม่ต้องเก้เก้กังกังเก๊กักเก๊กักแอดอาร์ตไม่ต้องแล้วไม่ต้อง นะไม่ต้องวันวันมาแถลงข่าวอย่างเดียวแต่ปรากฏไม่มีความคืบหน้า นะไอ้นี่ก็หลักฐานไม่พร้อมเส้นทางเงินก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่พบฟอกเงินก็ไม่ใช่พอจะครับคุณตำรวจครับ ผมคุยกับแหล่งข่าวระดับสูงในกระทรวงยุติธรรมแล้วสิบโมงเช้าเขารับเป็นคดีพิเศษแล้ว ดี เอส ไอ เข้ามาแล้วแล้วเขาพอรับปุ๊บเขาจะออกหมายเรียกนอมินีทุกคนมารับทราบข้อกล่าวหา แล้วเขาจะยึดทรัพย์เพิ่ม เขาบอกกับผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่ผมเอาเครดิตผมเป็นประกันเลย นะครับเขาดำเนินการเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮียชูสบายใจนะครับผมได้รับแหล่งข่าวมาชัดเจนแหล่งข่าวระดับสูงเลย นะเอาแค่นี้คนใหญ่คนโตเลย นะครับหลักถงหลักฐานเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ดี เอส ไอ เดี๋ยวเขาจะแจ้งข้อหาเลยเรียกมารับทราบข้อกล่าวหารปภเขาไม่เรียกมาหรอก นะทำ ดี เอส ไอ เนี่ยเขากรมสอบสวนคดีพิเศษเขาเนี่ยทำงานมานานเขาแยกออกไอคนนี้มันรปภไอคนนี้มันนอมินีไอคนนี้มันคนใกล้ชิดตู้ห่าว นะคนไหนคนรวยคนจนแหล่งข่าวเขาชัดเจนครับเพราะฉะนั้นตำรวจก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับคุณจะแจ้งไม่แจ้งคุณจะเก๊กเก๊กกักกักกลัวกลัวกล้ากล้าอะไรไม่ต้องสนใจครับ นะเดี๋ยวกระทรวงยุติธรรมพวกนี้เขาจัดจบแล้วพอเป็นคดีพิเศษเนี่ยเขาก็มีอำนาจเบ็ดเสร็จแล้ว นะ ดี เอส ไอ นะครับนะแล้วเดี๋ยวเขาจัดการครับ นะครับนี่นี่ข่าวข่าวด่วนเลยนะครับ ไม่มีไม่มีใครรู้ก่อนผมเลยผมเนี่ยคนแรกเลย นะครับนี่แหล่งข่าวระดับสูงก็ขอให้มั่นใจท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์พูดน้อยต่อยหนัก นะครับรับรองครับจะยึดอย่างเดียวจะไม่มีการปล่อยทรัพย์ นะคตสหน่วยงานคณะกรรมการซึ่งมีหน้าที่ในการยึดก็จะไม่การปล่อย การปล่อยทรัพย์นั้นต้องเสนอโดยเลขาธิการปปส ซึ่งเลขาธิการปปสก็คงไม่เสนอให้ปล่อยทรัพย์หรอก นะเรื่องนี้มันมีคนเห็นเยอะใครจะมารับห้าร้อยล้านพันล้านเนี่ยยากครับเพราะนั้นจบเลยครับงานนี้นะกระทรวงยุติธรรมออกตัวแล้วพรุ่งนี้สิบโมงเช้าจบ นะครับจบแล้ว ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวจากอัยการสูงสุดก็บอกแล้วอัยการสูงสุดก็ตั้งคณะทำงานขึ้น <coughs> มาติดตามคดีตู้ห่าวครับ จะต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน นะตำรวจอาจจะเป็นที่พึ่งของประชาชนระดับหนึ่งนะอ้าวโอเคประ, ประชาชนยังไม่พอใจ ดี เอส ไอ ยังไม่พอใจไม่เป็นไรอ่านะครับอ่ากระทรวงยุติธรรมเป็นที่พึ่งซ้ำ อัยการสูงสุดหลังจากคุณชูวิทย์ไป แหล่งข่าวล่าสุดบอกว่าอัยการสูงสุดตั้งคณะกรรมการเป็นพิเศษขึ้นมาแล้ว มีรองอัยการสูงสุดมีหน้าที่รับผิดชอบติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดให้เร่งดำเนินคดีเร่งอะไรต่างๆถ้ามีคดีข้ามชงข้ามชาติหลักถงหลักฐานก็ดำเนินคดีทุกฐานความผิด เพราะฉะนั้นงานนี้ครับ นะเราอาจจะคาดหวังสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้น้อย นะเนื่องจากอย่างที่คุณชูวิทย์พูดดูแล้วมันกลัวกลัวกล้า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 กลัวกลัวอะไรต่างนะมันดูมันไม่น่าเชื่อถือนะ คือตอนนี้เราต้องพึ่งกระทรวงยุติธรรมแล้วนะแล้วก็พึ่งอัยการสูงสุดก็ต้องทำให้มันสำเร็จครับ นะเพราะฉะนั้นคดีตู้ห่าวเนี่ยก็ขอให้มั่นใจนะครับ นะว่าหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะร่วมมือกันแล้วทำคดีนี้ให้มันแน่นหนาไม่ใช่ถึงเวลาก็หลักฐานหลวม ไปไม่ถึงศาล นะครับนะเนี่ยตั้งพนักงานสอบสวนคดีตู้ห่าวแล้วนะ นะให้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นที่ปรึกษาไปเป็นที่ปรึกษาไปเพราะคุณ ดูท่าทาง เอ่อเก๊กกักเก๊กกักอะไรนะนะเดี๋ยวอัยการสูงสุดเขาจะดำเนินการให้อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับแหล่งข่าวด่วนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจ นะ นะนี่ก็คือคดีตู้ห่าวนะครับเข้าใจนะครับอืมนะฮะ